ฝึกพูดเหมือนฝรั่งด้วย สิบ คำนี้ วันนี้นะคะแหวนจะมาแนะนำ สิบ คำศัพท์นะคะ ที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆออกเสียงถูกเป๊ะตามที่แหวนแนะนำไปวันนี้ทั้งหมด สิบ คำนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะพูดเหมือนฝรั่งเด๊ะๆเลยนะคะ มันเป็นคำศัพท์ที่เพื่อนๆอาจจะมองเผินๆและจะอ่านได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะออกเสียงอีกแบบนะคะ วันนี้มีมาให้ สิบ คำนั่นเองนะคะคำแรกก็คือคำว่า business business นะคะ ดูจากตัวสะกดแล้วเนี่ย บางคนอาจจะว่า business business ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะไม่ออกเสียง สาม พยางค์นะคะ เขาจะออกเสียงแค่ สอง พยางค์เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือ business business นะคะ มาดูที่คำที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า chocolate chocolate นะคะ ดูจากการเขียนก็เหมือนเดิมเลยนะ บางคนอาจจะเขียนว่า chocolate ช็อกโกแลตอย่างที่คนไทยเราจะเคยชินกันถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะออกเสียงควบไปแค่ สอง พยางค์เท่านั้นนะคะ ก็คือ chocolate chocolate นะคะ มาดูคำที่ สาม นะคะ นั่นก็คือคำว่า interest interest ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าเราออกเสียงได้ สาม พยางค์ใช่ไหมคะ interest ถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งก็ออกเสียง สอง พยางค์เท่านั้นนะคะ interest interest นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะนั่นคือคำว่า every every นะคะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นชินกับการออกว่า every every ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะออกว่า every every สองคำเท่านั้นนะคะ every นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราออกเสียง every ได้ถูกเนี่ย เราก็จะออกเสียงคำได้หลายคำถูกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น everyone everybody everything everywhere นะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือคำว่า aspirin aspirin นะคะ เพื่อนหลายคนอาจจะยังอ่านว่า aspirin ถูกไหมคะ ตามที่เราอ่านภาษาไทยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดฝรั่งอ่านเนี่ยเขาจะเป็น aspirin aspirin นะคะ นั่นก็คือยา aspirin นั่นเองนะคะ ยา aspirin ที่คนไทยเข้าใจนะคะ ต่อไปก็คือคำศัพท์ที่แปลว่าวันพุธนะคะ บางคนอ่ะอาจจะอ่านว่า Wednesday ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอ่านว่า Wednesday Wednesday นะคะ เราจะไม่ออกเสียงตัว D นะคะ เราจะออกแค่ สอง พยางค์เท่านั้นนะคะ นั่นคือ Wednesday Wednesday ต่อไปคำปราบเซียนเลยนะคะ คำนี้เนี่ยบางคนอาจจะอ่านว่า comfortable ใช่ไหมคะ อันนี้อ่านผิดมาตลอดกันเลยนะคะ จริงๆแล้วมันต้องอ่านว่า comfortable comfortable สามพยางค์เท่านั้นนะคะ comfortable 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 นะคะ อีกอันนึงก็คือคำว่า different different นะคะ ไม่ใช่ different อย่างที่เราเห็นนะสามพยางค์ different ดูตัวสะกดแล้วอาจจะเหมือนว่าอ่าน สาม พยางค์นะคะ แต่จริงๆอ่านแค่ สอง เท่านั้นนะคะ เป็น different different นะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ปราบเซียนเหมือนกันนะคะ มันแปลว่าผักนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะอ่านตามพยางค์ไปเลยนะคะว่า vegetable ถูกไหมคะ เหมือน comfortable เนาะ vegetable แต่จริงๆไม่ถูกนะคะ ต้องอ่านนะ vegetable Vegetable แล้วก็อย่าลืมเสียง V นะคะ เราต้องเอาฟันบนเนี่ยมาลงที่ริมฝีปากด้านล่างนะคะ vegetable vegetable นะคะ ต่อไปนะคะคำนี้ก็ปราบเซียนเหมือนกันนะคะ มันแปลว่าอุณหภูมินั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะออกว่า temperature temperature อู้ตั้งสี่พยางค์เนาะ ฝรั่งเขาจะเหลือย่อแค่ สาม พยางค์เท่านั้นค่ะ เขาจะอ่านว่า temperature temperature เห็นไหมคะคำศัพท์ที่เราเห็นว่าอาจจะอ่าน สาม พยางค์อาจจะอ่าน สี่ พยางค์จริง ๆ แล้วฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกควบไปเลยเหลือแค่ สอง พยางค์เหลือแค่ สาม พยางค์นะคะ เอาเป็นว่า สิบ คำที่แหวนแนะนำวันนี้เนี่ยเพื่อนๆลองไปอ่านตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดดูนะคะ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วเพื่อนๆจะออกเสียงได้ถูกต้องเป๊ะๆเหมือนฝรั่งกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ สิบ คำเนี่ยรับรองว่าเพื่อนๆสามารถที่จะ adapt แล้วก็สามารถที่จะไปอ่านคำอื่นๆ ได้ถูกต้องตามไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า vegetable comfortable ถูกไหมคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ มันก็จะทำให้การสื่อสารกับฝรั่งเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็มันจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เอาไปฝึกดูนะคะ สิบ คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ใช้บ่อยมาก แล้วก็ออกเสียงผิดกันค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็น สิบ คำนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้แหวนไปแล้วค่ะ วันหน้าจะมีคลิปอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย